โรงแรมศรีเทพนครพนมเนี่ยเป็นโรงแรมที่เก่าแก่มากนะครับ แต่มันเก่าชื่อเสียงนะครับ รีโนเวทใหม่หมดเลย แล้วก็ ท่านนายกตู่ท่านพิสิทธิ์ปิติพัฒน์นะครับ ก็สนิทกันดี ก็มาเมื่อไหร่ผมก็จะต้องมาหาทีมงาน ก็มีสภากาแฟเขาผมเพิ่งรู้ <laughs> ไอ้ผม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 นึกว่าผมนึกว่าสภากาแฟก็คือ อันนี้นึกว่าเป็นครัว นี่ท่านผอธวัฒน์บอกว่านี่เป็นสภากาแฟ
เออนี่สภากาแฟสำหรับพรรคพวก
หนึ่ง อืม
คนที่สนิทคุ้นเคย
ก็เข้ามาก็ให้
มาก็ช่วยตัวเอง
เออเป็นที่พูดคุยสารพัดเรื่องโน้นเรื่องนี้
เออเป็นที่รู้กัน เออพูดคุยการบ้านการเมือง
มาดูมาดูมาดูนี่ครัวเก่า ซึ่งแต่ก่อนเป็น
คือคือนี่เป็นโรงเป็นอดีตครัวสีเทพ ของโรงแรมเป็นห้องอาหาร
อันอันนี้นะ อ๋อ
เป็นที่ทำครัว
แสดงว่าข้างหน้านี่เป็นเป็นร้านอาหาร อันนี้ที่ทำครัวเก่า
ใช่
โอ้
ใช่ที่ทำครัวเก่า
อืมโอ้โหเครื่องของเต็มเลย
เออเต็มเต็มเต็ม
คือมันเป็นดีกว่าบ้านผม หลายร้อยเท่าโอ้โห
เออครัวครัวครัวดีๆนี่แหละครัวสำหรับ
อืมตู้
บริการอาหาร
ตู้เย็นสอง มีไข่ มี สารพัดอย่างเลยท่านผู้ชมนั้น มีมีคนเป็นห่วงผมว่ามานครพนมแล้วก็จะอยู่ยังไงกินยังไงถ้าไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
อืม เออ ไม่ห่วงไม่ห่วง
<laughs> เพื่อนผมมีแต่พอนะครับ
เออ
มีผมเนี่ยแหละครูน้อย แต่ว่าเนี่ยเนี่ยดูสิใครชงกับชงน้ำชาให้ครูน้อยนี่ดูสิ
อืม เออเออ
เนี่ย มันอยู่ด้วยกันนานท่านผู้ชมมานครพนมเนี่ยเหมือนมาบ้านจริงๆนะมีความสุขอบอุ่นผู้คนผู้คนก็ไม่ค่อยต่างกันนะนครพนมกับสกลนะแต่นครพนมเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยคืออาณาจักรศรีโคตบูรณ์เนี่ย
นครพนมจะเป็นเมืองที่สบายสบาย
ท่านพอทวัฒน์เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้อง
ท่านท่านพอทวัฒน์เนี่ย
อยู่อยู่กันนี่
หลังไอ้ตำแหน่งสุดท้ายที่เกษียณอยู่เป็นเป็น
ผู้ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี
ของ
ของมนครพนมอืม
อืม แล้วก็หลังจากกี่ปีแล้วเนี่ยออกมา
หลังจาก เกษียณมาได้สองปีละ
อ๋อ
หลัง
ยังไม่เลี้ยงเกษียณใช่ไหม
ปีที่ผมเนี่ยเป็นคนที่โชคร้ายที่สุด เออ
<laughs>
มีแต่เลี้ยงให้หมู่
พอเจ้าของ
ถึงเวลาเรามีโควงโควิดเขาเลยหาเรื่อง
โควิด
หาเรื่องเราไม่ได้เลี้ยงเออปกตินี่จะต้องเป็นคนจัดการเรื่องเลี้ยงเรื่องอะไร
เออ เออ
นะใครไปใครมาผู้หลักผู้ใหญ่แขกบ้านแขกเมือง
อืมอืม อืม อืม
ถึงเวลาเจ้าของเกษียณแล้วไม่มี
เออ
เออเป็นเป็นเรื่องที่ประหลาด
ได้ได้ทำทานได้ทำทานบารมีให้เขา
เออก็มีเออถือว่าเป็นทำทานบารมีไป
เออ แต่แต่เพื่อนก็ยังเยอะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเออคนไปมาหาสู่เหมือนเดิม
อ๋อ อื ม
จากทุกภาคเพราะว่าเพื่อนผมมันมีหลายภาคส่วน
อืม
นะตั้งแต่เพื่อนที่อยู่อาชีวะ
อ่าอยู่อยู่มหาลัย
เอ่อเพื่อนที่อยู่ มหาวิทยาลัย
เออ
เอ่อแล้วก็เพื่อนนอกวงการ
อืม
เพื่อนสายวัดสายบุญ เออมาหมด
แสดง
ถ้าถ้ามานครนี้ถ้ารู้ว่า
ผอธวัฒน์
บอกว่ามานี่ต้องมากิ้งก้างมา
นี่ถ้าบอกเบอร์โทรนะคนจะโทรมาปรึกษาสารพัดเรื่องนี่ก็มีกรุ๊ปทัวร์เดือนกุมภาเนี่ยก็จะมาอีกสงสัยต้องได้โทรมาหาผอธวัฒน์แจ้งเบอร์โทรหน่อยแจ้งเบอร์โทรหน่อย
เออ ได้มีปัญหา เบอร์โทรก็ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่เก้า
เก้าเจ็ดสี่ สี่หนึ่งสี่เก้าโอ้เลขสวย
ครับมีอะไรที่จะให้ดูแลรับใช้ในส่วนของนครพนมก็ยินดี
อืม ก็บอกมาเออนี่เห็นบอกว่าไป
ตอนนี้ก็เป็นจิตอาสา เป็นวิทยากรจิตอาสาเก้าศูนย์สี่
อืม
หลักสูตรหลักประจำ
อ
นะครับซึ่งก็ยังเป็นตัวยืนของจังหวัดนครพนมเนื่องจากว่า
ืม อืม
คนอื่นเข้ามาเขาก็ย้ายไป
อืม
ของเรามันปักหลักอยู่นี่นะก็เลย เป็นตัวหลักให้ จิตอาสา
อื ม
เก้าศูนย์สี่ ในจังหวัดนครพนมด้วย
แล้วเห็นบอกว่าไปช่วยงานสภาวัฒนธรรมด้วยเหรอ
อ๋อไปเป็นที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรม
โอ้โหหลาย
จังหวัดนครพนมก็
โอ้โหหลายตำแหน่งจัง
ในส่วนนี้ก็ก็ได้ไป กับประธานสภาวัฒนธรรมแล้วก็ที่ปรึกษา
อืม
อื่นๆออกไปก็ไปดูเราต้องการที่จะรักษา สืบสานและก็ต่อยอด
อืม
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
อืม
ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องศิลปะวัฒนธรรมเรื่องผ้าเรื่องแฟชั่นเรื่อง
วิถีชีวิตเออ
การบันทึกวิถีชีวิตของแต่ละ
แต่ละที่
แต่ละกลุ่มแต่ละชนเผ่าก็มีความแตกต่างกัน
อืม
บางอย่างมันก็ไม่มี การที่จะ <coughs> จดบันทึกเป็น
อืม
ลายลักษณ์อักษรเป็นเป็นภาพเสียงภาพ วิดีโอไว้เพราะฉะนั้นรุ่นหลังมามันก็อาจจะ
อืม อืม
เสื่อมอาจจะไม่รู้ที่ที่เสื่อมเนี่ยเพราะว่า
อืม
บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นขั้นตอนที่ที่ยุ่งยากก็อาจจะไม่ได้ทำต่อ
ลมหายใจจากไปก็มีอืม อืม
ก็จะทำให้ สิ่งที่โบราณเขาสืบทอดกันมาเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์
อืมโอ้ดีมากดีมากดีมาก
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็พยายามที่จะไป หนึ่งอย่างน้อยก็ให้เขาไปสำรวจว่าในแต่ละ นาชนเผ่า ในแต่ละอำเภอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อื
ในเรื่องพวกนี้แล้วก็ให้เขาจดเป็นลายเป็น
ม อืม
checklist ไว้
อืม
ส่วนเขาจะดำเนินการพัฒนาในเรื่องไหนก็มาคุยกัน
อืมหาข้อมูลให้แล้ว
หาข้อมูลไปอย่างเช่นชนเผ่าไทยตาดที่
อืม โอ้ที่ไปวันนั้น
ท่านวรวิทย์ได้ได้มาพาคณะทัวร์
<laughs> โอ้สนุกมาก
ไปวันนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นชนเผ่า
เออ
ที่เราเราไปไปดำเนินการ
อืม
สืบค้นไปทำเอกสารเป็นอะไรจนกระทั่ง
อืม
สามารถที่จะเสนอ กรมการจังหวัดนครพนมให้ประกาศเป็นชนเผ่าที่เก้า
อืม
ของนครพนมซึ่งผมก็
เผ่าที่เก้าอืม
กับประธานสภาวัฒนธรรมแล้วก็ทีมงาน ก็ไปช่วยผลักดันจนกระทั่งเป็นชนเผ่าที่เก้าของนครพนมละ
อาจจะมีเผ่าที่สิบตามมาด้วย
เออก็ก็ถ้าถ้าไปมันมันมีตรงไหนที่มันมีร่องมีรอยมีอะไรเราก็พยายามที่จะ
อืม
แสวงหาข้อมูลแล้วก็
อืม
ให้มันเป็นรูปธรรมแล้วเราก็เสนอจังหวัดได้
อืม อืม เอออ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมรายละเอียดก็ ค่อยๆทยอยออกว่าตอนนี้ให้ท่านผอชงชามาเลี้ยงผมก่อน
ครับก็ ครับครับครับเอา
<laughs> ไปโอเคเฮ้ย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เออ มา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 
ชงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ชงเรียบร้อยแล้ว
โอ้